เลข CMC เป็น119ครับ19หรือว่า16นะครับนะ1916ก็ได้นะครับ ของ พระพรหมเจ้าที่พระพรหมจักรพรรดินะครับพระพรหมจักรพรรดินะครับ19นะครับหรือว่า991หรือว่า6116ก็ได้นะครับพระพรหมจักรพรรดินะครับ ไฮไลท์อยู่ที่ธูปตัวเลข มาดูกันเลย ดูไปพร้อมๆกันเลย ลุ้นไปด้วยกันเลยนะครับกับฟ้าน้อยพาเที่ยวนะครับ ที่ฟ้าน้อยจุด เลขธูป ตัวเลขเอาไว้นะครับให้ FC ได้ดูได้ชมกันไป เสี่ยงดวงงวดวันที่1 เมษายนพ.ศ. 2567นะครับ ลุ้นเลขไปด้วยกันเลยนะครับ ว่าเลขธูป ของ พระพรหมจักรพรรดิจะออกตัวไหนนะครับ งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับฟ้าน้อยมาขอโชคขอลาภจากพระพรหมจักรพรรดินะครับ เอาไปให้ FC ฟ้าน้อยได้ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ตัวแรกมาแล้วนะครับ ลุ้นตัวที่2ที่3ไปด้วยกันเลยนะครับ เดี๋ยวฟ้าน้อยซูมให้เห็นแบบใกล้ๆนะครับ ลุ้นไปด้วยกันเลยนะครับ ลุ้นตัวที่2ไปด้วยกันเลยนะครับ ตัวที่2ก็เริ่มมาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาก็มีคนได้รางวัลใหญ่ๆไปหลายคนนะครับที่นี่ครับ ท่านศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองมาแล้วครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองตัวที่หนึ่งเป็นหนึ่งนะครับ ตัวที่สองน่าจะเป็นเลข9นะครับ รอลุ้นตัวที่สามไปด้วยกันนะครับ กับฟ้าน้อยพาเที่ยวครับ ขอย้ำนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เห็นตัวเลขชัดๆแล้วนะครับ มาสองตัวแล้วครับ ลุ้นตัวที่สามไปด้วยกันเลยครับ เฮงๆปังๆกันนะครับ FC ของฟ้าน้อย ขอให้ร่ำให้รวยกันครับ ขอให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ เสี่ยงดวง เสี่ยงโชคก็ได้โชคได้ลาภนะครับ ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องครับ อ้าวตัวที่สามใกล้สิมาแล้วครับก็ลุ้นไปนำกันเด้อครับเด้อ มีทั้งไทยทั้งลาวเด้อครับเด้อเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยครับ ขอให้ตัวเลข สามตัวนี้มาให้เข้าเด้อครับเด้อเข้างวดวันที่1 เมษายน 2567ครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อให้ FC ฟ้าน้อยได้เอาเลขตัวงามๆไปจับใส่ครับ ตัวที่เจ้าของมักกันล่ะมักตัวใดก็จับคู่กันเอาเด้อครับเด้อ จะได้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองใส่ มีเงินไปใส่สงกรานต์กันครับ แบบปังๆเฮงๆกันเลย ขอพรพระภพจักรพรรดิปกปักรักษาลูกหลาน ขอให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขครับ สู้หวยก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆเด้อครับเด้อขอให้มีโชคมีลาภกันสู่ผู้สู่คนครับ เฮงๆปังๆกันสู่ๆทุกคนเด้อครับเด้อ รอลุ้นตัวที่สามไปนำกันเด้อครับเด้อ
อ๋อป๊าอันแรกอย่างนั้นน่ะ
ตัวที่สามก็เริ่มเห็นหัวแล้ว ตัวแรกหนึ่งครับ ตัวที่สองเก้าครับ ตัวที่สามมาแล้วครับ เห็นหัวแล้วครับ แต่ว่าสิเป็นเลขหยังก็ลุ้นไปนำกันนี่นะครับเด้อ เบิ่งให้จบเด้อครับเด้อ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเด้อ ให้ฟ้าน้อยพาเที่ยวครับ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนำด้วยนะครับเด้อ เพื่อบ่ได้พลาดคลิปถัดไปครับ สิได้ลงคลิป นี่ละจุด ไว้นี่แหละครับ ให้เบิ่ง ให้ชมเอา ให้ไปเป็นแนวทางนะครับเด้อ มีเสียงลมจักหน่อยครับมื้อนี้ลมแฮงๆ มาขอโชคขอลาภครับ มาขอตอนเย็นๆนี่แหละจังปังจังขลังครับ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์เพิ่น ซูมไปเบิ่งไกลๆเลยครับ มาตัวใดก็เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันเลยนะครับเด้อ มาแล้วครับ ตัวแรก1ครับ ตัวที่2 9ครับ ตัวที่3 8ครับ ให้จับคู่กันเอาเด้อครับเด้องวดนี้ 9119 8998 19 18 81ครับ ให้จับคู่กันเอาครับ ผู้ใดมักตัวใดก็ให้จับคู่กันเอาเด้อครับเด้อ198ครับ สรุปครับ 8998 9119 8118ครับ งวดวันที่1เมษายน2567นะครับเด้อ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ขอให้ FC ของฟ้าน้อยมีโชคมีลาภสู่ผู้สู่คนครับ ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆเด้อครับเด้อ ขอให้มีโชคมีลาภกัน ขอให้พระพรหมจักรพรรดิปกปักรักษา FC ของฟ้าน้อยสู่ผู้สู่คนครับ คลิปนี้ก็ฟ้าน้อยก็ขอจบว่าคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อครับเด้อ ขอให้มีโชคมีลาภกันสู่ผู้สู่คนครับ ฟ้าน้อยไปก่อนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ